ให้ดูหน่อยนะ ไม่เจ็บถึงนี่ใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเจ็บเยอะบอกพี่นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ พี่พยายามทำค่อยๆให้อยู่นะ นิดนึงนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ อันนี้เจ็บหน่อย เพราะว่ามันเหนียว นิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค หยุดค่ะ ขอนิดนึงนะ อ่ะ ได้ตำแหน่งแล้ว เหลือเอาขึ้น เอาขึ้นเลยไหม หนึ่ง สอง สาม
นิดนึงใกล้แล้ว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 มาแล้วครับ
อือหือ
อืมมาแล้ว
นี่เลย ทำไมถึง อยู่เฉยๆเลือดก็ออก ใหญ่มาก เก่งแล้วครับผม นี่เลย
อื้อหือ
ทนมาเป็นปี ที่หลังไม่ต้องทนนะ ถ้ารู้สึกเจ็บๆปวดๆมาได้เลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ